สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ CryptoNews Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีเหรียญมีมนะครับเป็น presale มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญวันนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดมาสดๆร้อนๆนะครับผมเป็นเมื่อวานตอนเย็นนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มาดู ก่อนที่จะอัดวิดีโอนะครับผมก็จะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เหรียญมีมตัวนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ขายไปแล้ว 200,000 เหรียญนะครับผม 200,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็แน่นอนว่าเร็วมากๆนะครับผม ก็จะเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเหรียญมีมหมาพวกนี้เนี่ยจะขายกันเร็วมากๆนะครับ ก็อย่างที่ ผ่านๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก PlayDoge หรือว่าเหรียญมีหมาอื่นๆนะครับผมก็พวกนี้เนี่ยก็จะขายเร็วมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ ตัวเหรียญก็มีโปรแกรมที่เป็น refer to earn นะครับผมสำหรับคนที่มีเพื่อนที่เล่นคริปโตเหมือนกันเนี่ยก็สามารถไป แนะนำเพื่อนนะครับผมโดยใช้ลิงก์ของตัวเองเพื่อที่จะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับผม ก็ในส่วนของ refer to earn เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็น airdrop นะครับผมก็คือ พอเรา refer ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ airdrop ตามมาให้ทีหลังนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดู detail กันนิดนึงนะครับผมก็ แน่นอนนะครับผมว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยก็จะ base บนมีมที่เป็นชิบะเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง ถ้านับตามเทรนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าพักหลังๆเนี่ยแรงมากๆนะครับ ก็อย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยนะครับหลังจากเข้ามาก็ ตัวโลโก้เองเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็น ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Top Gun นะครับผมซึ่งตัวเหรียญเองเนี่ยก็จะทำเป็นธีมนี้เลยทำเป็นธีมแบบเครื่องบินนะครับที่เราเห็นนี่คือเขาก็ gliding นะครับ skydiving อยู่นะครับผมก็จากตัว มีมหมาก่อนหน้านี้นะครับผมที่เป็นมีมหลายๆ chain นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับจะ take ในธีมเดียวกัน ก็คือจะเป็น multi-chain นะครับผมเหรียญ multi-chain เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการซื้อแล้วก็การได้รับ อานิสงส์ของพวก chain ต้นตำรับด้วยนะครับผมอย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือตัวเว็บเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจนะครับผมมีธีมชัดเจนมีโทนสีอะไรเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับผมแม้แต่ตัวที่เป็น มีมหลักเนี่ยก็มี กิมมิคเป็นของตัวเองนะครับผม ในส่วนของ tokenomics นะครับผมก็ 20% นะครับก็จะเป็น Presale ซึ่งก็นับเป็นส่วนที่เยอะที่สุดนะครับผมอีก2ส่วนเป็น Staking แล้วก็ Liquidity ที่มี 20% เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นธีมของการ ขาย presale ปกติของพวกเหรียญมีมเลยก็คือจะมีสัดส่วนในการขาย presale ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ก็ 15%เป็น Marketing นะครับผม แล้วก็ 15%เป็นReward สำหรับRefer to Earn แล้วก็พวก AirDrop ตามอีเวนต์ต่างๆนะครับผม แล้วก็อีก 10%เป็นค่า listing นะครับผม ก็ Audit เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทำไปแล้วนะครับผม ใช่ครับผม คือ Audit เนี่ยทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าเราอยู่ใน ส่วนของ เฟสที่ 2 นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มทำ Marketing แล้วก็เริ่มทำ Community นะครับผมในส่วนต่อไปในเฟสที่ 3 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ DEX นะครับผม แล้วก็ Coin Market Cap Listing นะครับผม ก็ในเหรียญก่อนๆเนี่ยก็มีคุณผู้ชมหลายคนนะครับ ถามมาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะลง Coin Market Cap เมื่อจะหาใน Coin Market Cap ได้ยังไงนะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญบางตัวเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ เรียกว่าเฉพาะกลุ่มอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงใน Coin Market Cap นะครับ อันนี้สำหรับบางเหรียญนะครับผม แต่ก็จะโดยปกติเนี่ยเหรียญส่วนใหญ่ก็จะลง Coin Market Cap ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็น ศูนย์รวมนะครับของการแบบพวกเช็คราคาพวกเช็ค Market Cap ต่างๆนะครับผมก็มี Coin Gecko ด้วยนะครับก็แล้วก็Birds Eye นะครับผม Bird Eye เนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก็จะเป็นเหมือนกับ Coin Market Cap เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในเฟสที่ 4 เฟสสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นพวก Community Reward นะครับผม ก็ทำ Marketing ต่อไปแล้วก็เป็น CEX นะครับหลังจากนั้นก็เป็น Future Development อ่ะตรงนี้นะครับก็จะมี Detail นะครับในส่วนของการทำ AirDrop นะครับเพื่อจะรับ AirDrop สำหรับคนที่เอ้ยสนใจแต่ไม่อยากจะซื้อซะทีเดียวนะครับผมก็อาจจะเข้าไปเสี่ยงดวงนะครับไปดูในส่วนของ AirDrop ดูก็ได้นะครับผมในส่วนของ Detail เนี่ยในเรื่องของ AirDrop เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกนะครับเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็มีภาษาไทยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาแรก ๆ เลยที่เว็บไซต์เนี่ยทำเข้ามานะครับผมก็ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับ ว่ากำลังซื้อของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมเขาถึงให้prioritize กับภาษาไทยขึ้นมาเป็นภาษาแรกๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจซะทีเดียวนะครับผมเพราะว่า ทางบ้านเราเนี่ยก็ อย่างที่รู้ๆกันว่าเวลาถ้าเล่นนี้ก็เล่นจริงจังมากนะครับผม ก็ในส่วนของความน่าสนใจเนี่ยหลักๆ เลยก็คงจะเป็นเรื่องของธีมนะครับผมก็อย่างที่ทราบกันว่าธีมหมาเนี่ยพักหลังมาแรงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ เจ้าของ มีมหมาที่เป็น ทำให้เกิด แบบมีม entire meme ขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่งจะกลับดาวหมาไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้ community เนี่ยค่อนข้างจะ โศกเศร้าแล้วก็กระตุ้นตัวของเทรนด์เนี่ยกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยเหรียญมีหมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อยู่คู่กับตลาดคริปโตอยู่แล้วนะครับผมมาอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับไม่ค่อยจะห่างกันไปไหนตลาดมาเหรียญมีหมาก็มานะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วก็ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พบกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมกับ Cryptonews Thailand ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม